บริษัทไม่ใช่พ่อแม่แต่ชอบก้าวก่ายเรื่องส่วนตัว นี่คือรายการคุยกับป้าข้างบ้าน สวัสดีค่ะ ได้เวลาพบกับรายการป้าข้างบ้าน รายการที่จะมาช่วยคลายมุมคิดที่เคยติดขัด ให้นำไปปรับใช้ในชีวิตและการทำงานได้จริง และเช่นเคย ป้าอ้อยสุทธิราภรณ์ปรีเปรม มนุษย์ป้าท้าเปลี่ยนโลก มาทำหน้าที่ป้าข้างบ้าน เพื่อชวนคุณผู้ฟังคุย ทุกวันพุธ เวลาสองทุ่มครึ่งนะคะ สำหรับชื่อตอนในวันนี้ จะมาในแนวดุดัน แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยเป็นการชวนคุณผู้ฟังคิดด้วยกันค่ะ ว่าแบบไหนที่เป็นกรณีบริษัทก้าวก่ายเรื่องส่วนตัว และแบบไหนที่ไม่ใช่ เราจะได้ดูออก แล้วก็ไม่ไปเหมารวมทั้งหมดว่า ถ้าเมื่อแตะเรื่องส่วนตัวเมื่อไหร่เนี่ย เป็นการก้าวก่าย ซึ่งจะทำให้รู้สึกไม่ดีไม่มีความสุขในการทำงานกับองค์กร ก่อนที่จะไปถึงรายละเอียด ป้าขอเล่าภาพสองภาพของสาว plus size สองคนนะคะ สองคนนี้ทำงานในองค์กรเอกชนเหมือนกันนะคะ ต้อง ต้องบอกก่อนนะคะ ต้องวงเล็บไว้ใหญ่ๆเลยว่า การที่เอาเรื่องของสาว plus size มาเล่าเนี่ย ไม่ใช่เป็นการบูลลี่สาว plus size คนใดทั้งสิ้นเลย เพราะว่าจริงๆแล้ว ทุกคนรวมทั้งสองคนที่ป้ารู้จักตรงนี้ ก็เป็นคนที่น่ารักมากทีเดียวเลยในชีวิตป้านะคะ เพียงแต่ว่าป้าอยากจะนำมาเล่าเพื่อว่าคุณผู้ฟังจะได้เห็นภาพนะคะ ว่าแต่ละภาพเนี่ยมองแบบไหน ทีนี้มาเริ่มต้นจากคนแรกนะคะ สมมุติว่าชื่อมิ้นก็แล้วกันนะคะ แม้ว่าเธอจะมีน้ำหนักเยอะ แต่ว่ามิ้นก็ดูแลสุขภาพดี แทบไม่ค่อยได้ลาป่วยเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ทำงานเก่ง จะบอกว่าจริงๆแล้วทั้งสองคนเป็นคนทำงานเก่งนะ เออ แต่มิ้นเนี่ยคือเขาได้รับมอบหมายงานเพิ่มเติม แล้วเธอก็ทำได้เก่งทั้งงานประจำ แล้วก็งานที่มอบหมายเพิ่มเติมด้วย ทีนี้งานที่มอบหมายเพิ่มเติมเนี่ย บางครั้งเนี่ยต้องใช้เวลาในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วย องค์กรก็เลยได้พูดคุยกับเธอค่ะว่า เออ ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะ มีภารกิจอะไรหรือเปล่า ติดขัดอะไรไหม หรือว่าไม่สะดวกอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ซึ่งมิ้นก็ตอบไปว่าจริงๆแล้วอะ เออ วันหยุดเนี่ย เธอไม่ได้มีภารกิจอะไรพิเศษหรอก แต่ก็เป็นไปได้ว่า มันอาจจะมีสักวันหยุดน่ะ ที่แบบอาจจะแบบไม่สะดวก แต่ว่าเธอจะแจ้งเป็นครั้งคราวล่วงหน้าก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นก็เลยจบไปโดยการที่ตกลงกันได้ แล้วก็บริษัทก็มอบหมายงานที่เป็นงานเพิ่มเติมให้เธอ นะคะ มินก็ทำงานไปก็ไม่เคยบ่นว่าบริษัทใช้แรงงานเกินหน้าที่หรืออะไรก็ตาม มิ้นมองว่างี้ค่ะ เธอมองว่าบริษัทเนี้ยให้โอกาสเธอได้ทำ แล้วเธอก็ได้เรียนรู้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย การที่บริษัทมาสอบถามเรื่องส่วนตัวว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เอ่อ ติดขัดอะไรไหมเนี่ย ก็รู้ว่ามันเป็นเจตนาที่ดีของบริษัทนะ เพราะว่าจะได้ ไม่ไปทำให้เธอ อ่า สูญเสียในเรื่องหรือกระทบในเรื่องภารกิจส่วนตัวของเธอ สำหรับมิ้นเนี่ย มิ้นไม่เคยมาปรึกษาป้านะคะ แต่ว่าป้ารู้จักเธอมานานหลายปี แล้วก็เห็นการเติบโตของเธอมาตลอด ก็เห็นว่าเธอไปได้ดี แม้ว่าเธอจะเป็นสาว plus size ก็ตาม ทีนี้มาดูเรื่องของสาว plus size คนที่สอง สมมุติว่าชื่อไมค์ก็แล้วกันนะคะ ไมค์เนี่ยก็ทำงานดีตั้งใจดีเหมือนมิ้นเลย นะคะ แล้วเธอก็พยายามปรับตัวกับคนที่ทำงานร่วมกันที่แบบมีความหลากหลายอะไรก็ตามเนี่ย เธอก็พยายามปรับตัวนะคะ แต่มีจุดหนึ่งก็คือไมค์ลาป่วยบ่อย บ่อยประมาณว่า เดือนหนึ่งวันสองวันเฉลี่ยอะไรประมาณนั้น เพราะว่ามีนัด มีคุณหมอนัด follow up เรื่องสุขภาพ แล้วก็มีแบบเจ็บป่วยแบบ กระทันหันเช่นแบบ ท้องเสีย เป็นไข้ เป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ย นะคะ โควิดอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็คือแต่รวมๆแล้วอ่ะ คือถ้าพูดอย่างโดยทั่วไปเนาะ วันลาป่วยส่วนใหญ่องค์กรจะมีให้ไม่เกิน สามสิบ วันต่อปีใช่ไหมคะ แต่จริงๆของ อ่า ไมค์เนี่ย รวมกันแล้วก็ไม่ถึง สามสิบ วันหรอกในปีนึงอ่ะ เพียงแต่ว่า เดือนนึงอ่ะก็จะมี นะคะ งั้นวันหนึ่งเนี่ยหัวหน้าก็เรียกไมค์ไปพบแล้วก็บอกว่า เออแนะนำให้เธอลดน้ำหนัก ใช้คำว่าแนะนำนะ ให้เธอลดน้ำหนัก อันนี้พอฟังเรื่องนี้ปุ๊บไมค์ก็ แอบไม่พอใจเลยคิดทันทีเลยว่า บริษัทเนี่ยก้าวก่ายเรื่องส่วนตัว ทำไมต้องมายุ่งเรื่องความอ้วนความผอมของเธอ มันไม่ได้เกี่ยวกับ การทำงานซะหน่อย เธอมองอย่างนั้นนะคะ แล้วก็เธอก็ไม่ได้ลาเกินสิทธิ์ลาป่วยด้วย สำหรับไมค์เนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ป้าเห็นเธอมาหลายปี แล้วก็ค่อนข้างเห็นความ กระท่อนกระแท่นใช้คำนี้เนาะกระท่อนกระแท่นเรื่องสุขภาพ ของเธอ ตอนที่เธอยังน้ำหนักไม่เยอะอะเท่านี้ สุขภาพเธอดีกว่านี้นะคะ อ่า แต่คราวนี้พอเธอเริ่มน้ำหนักเยอะเนี่ย สุขภาพเธอเริ่มไม่ดีเหมือนเดิม คราวนี้กรณีของไมค์เนี่ยไมค์ก็มาเล่าให้ป้าฟังค่ะ พอเธอเล่าว่า เนี่ยหัวหน้าเนี่ยมาให้ลดน้ำหนัก มันก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวมากเลยนะ แล้วเธอก็ไม่พอใจด้วย นะคะ พอป้าฟังอ่ะ ป้าก็เข้าใจได้ทันทีเลยว่า จริงๆแล้วเนี่ยกรณีของไมค์เนี่ย ของไมค์นะคะไม่ได้กำ บริษัทไม่ได้ก้าวก่ายเรื่องส่วนตัว ป้ากลับมองว่าอย่างนี้ค่ะ ป้ามองว่าตรงกันข้ามด้วยซ้ำ เพราะว่าการที่หัวหน้าเรียกไปคุยเนี่ยแล้วก็บอกให้ลดน้ำหนักเนี่ย มันเป็นความ จะบอกว่าอะไรหวังดี และการให้โอกาส ที่จะ ให้ดูแลตัวเอง เพื่อสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือจะได้ไม่กระทบกับการทำงาน เนาะเพราะว่าแล้วจริงๆเนี่ยการที่ถ้าเกิดว่า เอ่อลดน้ำหนักลง สุขภาพดีขึ้น ก็ดีกับ ตัวมายเอง แล้วมันก็ดีกับองค์กรด้วยเพราะว่าก็คือการขาดลาของคนคนหนึ่งเนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นบ่อยเนี่ย เราบอกว่า เราไม่ได้ใช้สิทธิ์เต็มสามสิบวันก็จริง แต่ก็ต้องมีผลกระทบกับผู้ร่วมงานคนอื่นๆด้วยเสมอ นะคะเพราะว่าการที่คนหนึ่งหายไปเนี่ยมันก็ต้องมีคนมารับผิดชอบแทนจริงไหม อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็นคนในองค์กรเนี่ยเราเป็นบุคลากรเนี่ย เราต้องอย่าลืมเรื่องนี้ด้วยเราอย่ามองด้านเราด้านเดียว เราต้องมองด้านองค์กรด้วย เพราะฉะนั้น การกลับมาดูแลสุขภาพมันก็เป็นเหมือนวินวินอ่ะ ป้าก็เลยบอกเธอไปว่ามุมมองของป้าเป็นแบบนี้ พอบอกไปเนี่ยเธอก็ อ๋อเออใช่ก็เห็นด้วยแล้วเธอก็เริ่มปรับปรุงตัวในเรื่องการกินมื้อเย็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ตามใจปากเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็ จะเริ่มต้นออกกำลังกายต่อไปนะคะเป็นไงคะเห็นภาพกรณีสองสาวแล้ว จริงๆทั้งสองสาวเนี่ยก็ไม่ใช่กรณีที่บริษัทก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวทั้งคู่เลยจริงไหมคะ อันเนี้ย มันก็ แต่กรณีแรกคือมิ้นเนี่ยเขาเข้าใจ แต่มายเนี่ยไม่ตอนแรกไม่เข้าใจคิดว่าคือการก้าวก่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยป้าก็เลยบอกว่าการแยกแยะระหว่างการดูแลกับการก้าวก่ายเนี่ย มันต้อง ดูให้ออก เพราะว่ามันแบบเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากเลย นะคะ ถ้าแยกแยะถูกเนี่ย มันก็จะชัดเจน แล้วก็ไม่ต้องบาดหมางกันระหว่างความรู้สึกเราที่มีต่อบริษัท สำหรับการ แยกแยะเบื้องต้นเนี่ย อ่า ป้าสรุปง่ายๆ สักสี่ข้อก็แล้วกันนะคะ ข้อแรกคือต้องมีการสื่อสารระหว่างกันที่ชัดเจนอะ ข้อสองคือการแสดงจุดยืนขององค์กรแล้วก็คนในองค์กรอะ ต้อง ต้องชัดเจนในเรื่องการเคารพสิทธิส่วนบุคคลเนาะ ข้อสามก็คือการมีนโยบายที่โปร่งใสนะคะ ว่าอันไหนดูแลอันไหน อันไหนไม่ใช่อันไหนเป็นกฎเกณฑ์อะไรประมาณนี้ ข้อสี่ก็คือการสร้างสมดุลที่ดีอะ ระหว่างการทำให้พนักงานรู้สึกปลอดภัยมีคุณค่าต่อองค์กรกับการให้มีส่วนร่วมอย่างเหมาะสมแบบไม่ใช่อะไรก็ เป็นบังคับกฎเกณฑ์ไปเสียทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเอ่อกฎหมายกฎหมายแรงงานก็มีความชัดเจนอยู่ในตัวของเขา นะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูเรื่องการก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวให้ชัดไปเลย การก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวข้อแรกเนี่ยคือการถามเรื่องส่วนตัวโดยไม่มีเหตุผลที่เกี่ยวกับเรื่องงาน อ่า ชัดเจนนะคะ ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวไม่มีเหตุผลเกี่ยวกับเรื่องงาน อันเนี้ยเข้าข่ายก้าวก่าย คือจากตัวอย่างที่เล่าสาวคนแรกที่ชื่อมิ้นใช่ไหมคะ ถูกถามว่าวันหยุดคุณทำอะไรคุณมีภารกิจอะไรหรือเปล่าส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาจะมอบหมายงานที่นอกเหนือจากงานประจำ เพราะฉะนั้นจึงเข้าข่ายข้อนี้แหละ เออ จะบอกว่าอะไร ไม่ตรงกับข้อนี้นะคะ เพราะว่า เขามีเหตุผลที่เกี่ยวกับเรื่องงาน ข้อสองคือการกำหนดกฎเกณฑ์ที่คุมเข้มเกินไปที่เลยเถิดไปถึงความเป็นส่วนตัว ก็ ตัวอย่างที่สองที่ชื่อไม้ที่ บริษัทบอกว่าให้ลดน้ำหนัก ตอนแรกเลยเนี่ย เจ้าตัวก็คิดว่าข้อนี้แหละก็คือ มันเกินเลยความเป็นส่วนตัว แต่พอ มาพิจารณาความเป็นจริงตรงไปตรงมา อย่างที่ป้าค่อยๆให้เธอคิดอ่ะ อันเนี้ยก็พบว่าก็ไม่เข้ากรณีนี้นะ เพราะว่ามันเป็นการให้โอกาสของหัวหน้าใช่ไหมคะ แล้วการที่เรามีสุขภาพดีไม่ลาบ่อยอ่ะ มันก็จะไม่กระทบต่องาน อ่า ข้อสามก็คือการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของเรา โดยที่เราไม่ได้ให้ความยินยอมค่ะ จริงๆเรื่องนี้มีกฎหมายเนาะ ตอนนี้เรามีกฎหมายข้อมูลส่วนบุคคลคุ้มครองอยู่ทุกคนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่บริษัทต้องเก็บข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย บริษัทมีสิทธิ์เก็บได้เท่าที่มีความจำเป็นเท่านั้น นะคะ ยกเว้นว่าเราได้ให้ความยินยอมไว้แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่ไม่เกี่ยวไม่กระทบเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย เป็นเรื่องส่วนตัว จริงๆเลย เช่นว่าเรามีหนี้สินอะไรอย่างไรเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย บริษัทไม่สามารถก้าวก่ายนะคะ อันนี้เราก็จะนำมาเป็นข้อจำกัดว่าเฮ้ยเรามีหนี้เยอะ เอ่อ เลิกจ้างเราหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ข้อสี่ก็คือการตั้งเงื่อนไขบางอย่างกับเรื่องส่วนตัวของพนักงานค่ะ เช่นว่าถ้าเกิดเราเนี่ยมีไปมีปัญหากับนาย เอ เนี่ย อันเนี้ยไม่ได้เลยนะ คือแบบมีสิทธิ์ให้ออกเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นปัญหาส่วนตัวของคนสองคนซึ่งไม่กระทบกับงานเลย เงื่อนไขแบบนี้เซตขึ้นมาเป็นกฎเกณฑ์ หรือตั้งเงื่อนไขไม่ได้นะคะ ข้อห้าก็คือการบังคับเข้าร่วมกิจกรรมนอกเวลา โดยไม่มีทางเลือกคือบังคับต้องทำต้องไปทุกคนให้ครบอะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นจะตัด เค พี ไอ จะถือว่าหมายหัวว่าไม่ให้ความร่วมมืออะไรอย่างเงี้ย แม้แต่งานเลี้ยงปีใหม่อะไรก็ตามเนี่ย แล้วบอกทุกคนต้องไปก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์เลือกค่ะ คราวนี้รู้ละว่าอะไรที่เป็นการก้าวก่าย คราวนี้มาดูต่อว่าอะไรที่ไม่ก้าวก่ายนะคะ อ่า อันเนี้ยต้องบอกว่าส่วนใหญ่จะอยู่ในขอบเขตของคำว่าการดูแล ที่บอกว่าละเอียดอ่อนนั่นแหละ อืม ข้อแรกก็คือการสอบถามหรือให้คำแนะนำเกี่ยวกับสุขภาพที่มีผลต่อการทำงาน ข้อนี้ชัดเจนเลยใช่ไหมคะ เป็นกรณีของไม้เนาะ บอกว่าเออลดความอ้วนหน่อยนะคะ เออเพราะว่าห่วงใยต่อสุขภาพแหละ จะได้ไม่ป่วยบ่อยไม่กระทบงาน ข้อสองก็คือมีการกำหนดนโยบายในเรื่องการแต่งกายหรือพฤติกรรมในที่ทำงานหรืออะไรหรืออะไรก็ตามเพื่อรักษาภาพลักษณ์ความเป็นมืออาชีพขององค์กร ข้อนี้จริงๆเป็นปกติของทุกทุกองค์กรนะ แล้วก็สมัยนี้ป้าเห็นที่แบบหลายๆองค์กรโดยเฉพาะองค์กรแบบที่เป็นระดับ international นะเขาก็ให้พนักงานใส่เสื้อยืดแล้วก็เอ่อใส่กางเกงยีนได้ด้วยเนาะเออแต่ว่าเขาก็ยังคงต้องมีเกณฑ์ในระดับหนึ่งแหละ ไม่ใช่ว่าจะอะไรก็ได้เนาะที่แบบเหมือนยีนไปตลาดเอ่ออะไรอย่างเงี้ยแบบแต่ว่าอันหนึ่งที่ชัดเจนก็คือห้ามใส่รองเท้าแตะเนี่ยมีมาตั้งแต่โบราณกาลจนปัจจุบันนะคะอ่าอย่างเงี้ยบริษัทกำหนดได้ ข้อสามก็คือการประเมินผลงานหรือให้คำแนะนำเพื่อพัฒนา การให้ feedback เกี่ยวกับประสิทธิภาพการทำงานว่าเออเนี่ยมีข้อบกพร่องอะไรควรแก้ไขอย่างไรเพื่อพัฒนาศักยภาพอย่างเงี้ยทำได้นะคะหรือว่าอาจจะตักเตือนพฤติกรรมบางพฤติกรรมที่กระทบงานเช่นว่าอ่ามามามาสายบ่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ทำได้ ข้อสี่ก็คือการตรวจสอบการใช้ทรัพยากรของบริษัทให้เป็นไปตามนโยบาย อันนี้ชัดเจนนะส่วนใหญ่ตอนเนี้ยด้วยเทคโนโลยีมันเข้ามาเนาะแล้วก็องค์กรหลายๆองค์กรให้ให้บุคลากรเนี่ยใช้ เครื่องโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยของบริษัทอ่ะ เออตรงเนี้ยบริษัทมีส่วนส่วนตรวจสอบได้ อย่างเช่นว่าคุณไปเข้าเว็บโป๊ไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ตรวจสอบได้เขามีสิทธิ์นะคะ ข้อห้าก็คือการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความสัมพันธ์หรือสวัสดิการพนักงานอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องเป็นไปโดยสมัครใจที่บอกไปแล้ว พอสังเกตได้แล้วใช่ไหมคะว่าแบบไหนที่ ที่แบบเป็นก้าวก่ายแบบไหนที่ไม่ก้าวก่ายเพราะฉะนั้นถ้าดูออกแล้วเราก็จะไม่เหมารวมแล้วมันก็ไปผิดใจกับองค์กรอ่ะคือเขาแตะต้องเราไม่ได้มันก็ไม่ใช่ไงใช่ไหมคะอืม ทีนี้มาถึง key takeaway เนาะ key takeaway ว่ากรณีที่องค์กรอ่ะกับเราอ่ะ เวลา เรารู้สึกว่าเอ๊ะถูกก้าวก่ายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เราควรจะดูยังไงนะคะ องค์กรข้อแรกองค์กรเนี่ยต้อง ต้องสื่อสารเรื่องสิทธิ์ขอบเขตความเป็นส่วนตัวกับเรื่องกฎเกณฑ์เนาะเพราะนั้นเราข้อแรกก็คือเราต้องรู้สิทธิ์ขอบเขตของเราว่าอันไหนส่วนตัวอันไหน เป็นกฎเกณฑ์แล้วก็ส่วนไหนที่เป็นการดูแล นะคะเราอย่าเหมารวมอันนี้ป้าย้ำจริงเลยว่าอย่าเหมารวมว่าแต่ส่วนตัวปุ๊บก้าวก่ายทั้งหมดไม่ใช่นะคะ ข้อสองของ Key Takeaway ก็คือ มันต้องมีการสื่อสารระหว่างกันน่ะเพื่อสร้างความเข้าใจ ในซึ่งกันและกันแต่ว่ามันต้องตรงไปตรงมาถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ใช่ไหมเนี่ยเรารู้สึกไม่สบายใจแล้วว่าเฮ้ยเริ่มก้าวก่ายเราแล้วหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องไปคุยกันอย่างตรงไปตรงมาแต่ว่าต้องเป็นไปในเชิงบวกนะคะเราอย่า bias เราอย่าใช้อารมณ์นะคะซึ่งถ้าเราจะทำเนี่ยก็อาจจะคุยกับหัวหน้างานหรือว่า เอช อาร์ ที่ไว้วางใจแต่ว่าเคลียร์กันอย่างเปิดใจนะแล้วมันจะลดความเข้าใจผิดแล้วก็ไม่เสียความสัมพันธ์นะคะข้อสามป้าว่าสำคัญ มากก็คือให้เราเนี่ยรักษาความเป็นมืออาชีพ แล้วก็สร้างผลงาน ที่ดี มอบให้องค์กรค่ะ คือในมุมของตรงเนี้ยดูเหมือนไม่เกี่ยวกันแต่จริงๆเกี่ยวกัน แบบอย่างรุนแรง <laughs> ต้องบอกว่าอย่างนั้น อืม เพราะว่าถ้าสมมติว่าผลงานของคุณเนี่ย เป็นที่ยอมรับ เป็นเลิศนะ มันดีมากนะคะ แบบเออ เนี่ย ต้องคุณนี่แหละ อะไรอย่างเงี้ย เรื่องงานเนี่ยต้องคุณนี่แหละ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ผลงานของคุณสม่ำเสมอดีอะ การเข้าถึงเรื่องส่วนตัวเนี่ย มันจะลดน้อยลง นึกถึงใครคะ เมื่อกี้นี้เล่าคนแรกเลย ก็คือมิ้นใช่ไหมคะ มิ้นผลงานดีมาก ให้ถ้าช่วยเหลืองานเพิ่มเติมนอกเหนือจากงานประจำ ก็ทำได้ดีมาก เสียสละวันหยุดให้องค์กรด้วย แล้วก็ไม่คิดเล็กคิดน้อยกับบริษัท เนี่ยแหละ พอเขาเห็นความสามารถเนี่ย สักวันหนึ่งถ้าเกิดว่ามิ้นป่วยแล้วต้องลายาวหน่อยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเธอน้ำหนักเกินอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็ไม่รู้ว่าสักวันหนึ่งเกิดว่าสุขภาพเธอเป็นอะไรขึ้นมา เชื่อว่าองค์กรก็จะพิจารณาในไอ้ความดีความชอบที่ ที่มิ้นเคยทำไว้ อ่า การสร้างผลงานที่ดีที่มิ้นเคยทำไว้ ประมาณนี้ ก็หวังว่าวันนี้คงได้ข้อคิดที่นำไปใช้ได้นะคะ แล้วก็ทำงานได้ราบรื่นขึ้นนะคะ อย่างน้อยก็ไม่เข้าใจผิดแหละว่า เฮ้ย มาก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวฉันอีกแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ อย่าลืมนะคะ มาเป็นเพื่อนกันในโลกคนทำงาน แล้วก็ ได้ทั้งทางเพจมนุษย์ป้าท้าเปลี่ยนโลกนะคะ แล้วก็ทางเพจมนุษย์เงินเดือนพันใหม่ทุกช่องทางโซเชียลเลยนะคะ โอเค เรามาพบกันใหม่นะคะ อี พี หน้า กับรายการคุยกับป้าข้างบ้านค่ะ โดยมนุษย์ป้าท้าเปลี่ยนโลก สวัสดีนะคะนี่คือรายการคุยกับป้าข้างบ้าน
Thank you for listening. Please like,